EP เจ็ดร้อยแปดสิบสาม ศาลพิพากษาว่า ประกาศคณะปฏิวัติเป็นกฎหมาย ผู้ได้รับอำนาจสอบสวนตามประกาศ ทำการสอบสวนแล้ว อัยการฟ้องได้ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งหกเจ็ดสามทับสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อัยการลำปางโจทก์ นายสอเสือกับพวกจำเลย ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกจำเลยที่หนึ่ง ที่สามที่สี่คนละสิบปีตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า จำคุกจำเลยที่สอง ห้าปี จำคุกจำเลยที่ห้า ตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งปีหกเดือน ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้เป็นยกฟ้องจำเลยที่ห้า โจทก์ และจำเลยที่หนึ่ง ที่สองที่สามที่สี่ฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยข้อกฎหมายว่า เฉพาะจำเลยที่ห้า ซึ่งศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำคุกนั้น จำเลยที่ห้ายื่นอุทธรณ์ เมื่อวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบเก้า และในวันเดียวกันนั้นเอง จำเลยที่ห้า ยื่นคำร้องขอถอนอุทธรณ์ ศาลชั้นต้นมีคำสั่งว่า รับคำร้องขอถอนอุทธรณ์ เนื่องจาก ยังไม่ได้ส่งสำนวนไปศาลอุทธรณ์ จึงอนุญาตให้จำเลยที่ห้าถอนอุทธรณ์ได้ ศาลชั้นต้นได้ออกหมายจำคุก เมื่อคดีถึงที่สุดให้แก่จำเลยที่ห้าเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบเก้า ดังนั้น คดีเฉพาะจำเลยที่ห้า จึงเป็นอันเด็ดขาด ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตราสองร้อยสอง ที่ศาลอุทธรณ์ได้รับวินิจฉัยทั้งข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงเกี่ยวแก่จำเลยที่ห้าว่า อุทธรณ์ของจำเลยที่ห้าฟังขึ้น และพิพากษาแก้เป็นว่า ให้ยกฟ้องโจทก์สำหรับจำเลยที่ห้านั้น เป็นการไม่ชอบ ศาลอุทธรณ์ไม่มีอำนาจที่จะพิจารณาเกี่ยวแก่จำเลยที่ห้า และที่โจทก์ฎีกามาทั้งหมดเป็นฎีกาข้อเท็จจริง ที่ขอให้ลงโทษจำเลยที่ห้า จึงไม่จำต้องวินิจฉัยฎีกาของโจทก์ ส่วนจำเลยที่สองนั้น ปรากฏว่า ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกห้าปี และศาลอุทธรณ์พิพากษายืน ต้องห้ามไม่ให้คู่ความฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สองร้อยสิบแปด ที่ศาลชั้นต้นสั่งรับฎีกาของจำเลยที่สอง ในปัญหาข้อเท็จจริงเป็นการไม่ชอบ แต่ยังมีปัญหาข้อกฎหมาย ซึ่ง จำเลยที่สองฎีกามาด้วยศาลฎีกาจึงรับวินิจฉัยให้เฉพาะปัญหาข้อกฎหมาย จำเลยที่หนึ่งที่สองที่สามและที่สี่ฎีกาในปัญหาข้อกฎหมายว่า บุคคลที่คณะปฏิวัติตั้งขึ้นมาสอบสวนคดีนี้ไม่มีอำนาจสอบสวน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา และการกระทำผิดตามฟ้อง อยู่นอกขอบอำนาจหน้าที่ของบุคคลดังกล่าวถือได้ว่า ไม่มีการสอบสวน โจทก์จึงไม่มีอำนาจฟ้อง ศาลฎีกาเห็นว่า ตามเอกสารที่โจทก์ ส่งศาลปรากฏว่ามีคำสั่ง กองบัญชาการคณะปฏิวัติที่ สองร้อยแปดสิบทับสองพันห้าร้อยสิบห้า ลงชื่อจอมพลถนอมกิตติขจร หัวหน้าคณะปฏิวัติ แต่งตั้งให้พันโทณรงค์กิตติขจร เป็นผู้อำนวยการสืบสวนสอบสวน จับกลุ่มควบคุมตัวบุคคลซึ่งมีพฤติการ ที่เป็นภัยต่อสังคมรวมทั้งให้มีอำนาจแต่งตั้งเจ้าหน้าที่อื่นๆเพื่อดำเนินการต่างๆตามความจำเป็น จากนั้น หัวหน้าคณะปฏิวัติได้มีคำสั่งที่ สองร้อยเก้าสิบสองทับสองพันห้าร้อยสิบห้า เพิ่มเติมคำสั่งฉบับแรกว่า มีบุคคลบางคนบางกลุ่มได้บีบบังคับข่มขืนใจ อันเป็นการเดือดร้อนแก่ประชาชนโดยไม่เป็นธรรม หรือกระทำการใดๆอันน่าจะเป็นภัยต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ ซึ่งอาจมีผลกระทบกระเทือนต่อความสงบสุขของประชาชน การบริหารของรัฐ และความมั่นคงปลอดภัยของประเทศชาติดังนั้น เพื่อที่จะขจัดบุคคลดังกล่าวมิให้เป็นอุปสรรคในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของชาติจึงแต่งตั้งให้พันโทณรงค์กิตติขจร มีอำนาจ เช่นเดียวกับพนักงานสอบสวน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา และให้มีอำนาจแต่งตั้งเจ้าหน้าที่อื่นๆ เพื่อดำเนินการให้เป็นไปตามความหมาย ดังกล่าวข้างต้นความมุ่งหมายดังกล่าวข้างต้น และต่อมาหัวหน้าคณะปฏิวัติได้มีคำสั่งที่ สามร้อยสี่สิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยสิบห้า เพิ่มเติมคำสั่งทั้งสองฉบับดังกล่าวยืนยันถึงอำนาจหน้าที่ของพันโทณรงค์ว่า ให้มีอำนาจครอบคลุมไปถึงการกระทำทั้งหลาย ทั้งในส่วนอาญาและส่วนแพ่ง การจับกุมคุมขัง ก็ให้กระทำไปโดย มิต้องขออนุญาตหรือขอคำสั่งศาล และให้คุมขังไว้ได้จนกว่า จะมีคำสั่งของคณะปฏิวัติให้ปล่อยตัวหรือลงโทษแล้วแต่กรณี จากนั้นพันโทณรงค์ได้มีคำสั่งของกองอำนวยการป้องกันและปราบปรามบุคคล ซึ่งมีพฤติการที่เป็นภัยต่อสังคมที่สาม ทับสองพันห้าร้อยสิบห้า โดยอาศัยอำนาจตามคำสั่งของคณะปฏิวัติที่กล่าวมาแล้ว แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการทางจังหวัดภาคเหนือ ซึ่งมีจังหวัดลำปางรวมอยู่ด้วย โดย ตั้งให้พันเอกอาลี ทิยจิตเป็นหัวหน้าสืบสวนและสอบสวน กับตั้งบุคคลอื่นอีกสิบแปดคน รวมทั้งร้อยตำรวจโทสมชายสุทธิวยกิจ ผู้จดคำให้การผู้ต้องหาในคดีนี้ เป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนและสอบสวน เมื่อข้อเท็จจริงเป็นดังนี้ คำสั่งของหัวหน้าคณะปฏิวัติซึ่งมีอำนาจบริหารราชการแผ่นดินในขณะนั้นเป็นอำนาจสูงสุด คำสั่งทุกฉบับเสมือนเป็นกฎหมาย การที่พันเอกอารีกับพวกดำเนินการสืบสวนจับกุมและสอบสวนคดีนี้ ก็เพราะจำเลยทุกคน เป็นเจ้าพนักงานของเทศบาล ซึ่งเป็นราชการบริหารส่วนท้องถิ่น เมื่อจำเลยถูกกล่าวหาว่าทุจริตต่อหน้าที่ในการก่อสร้าง ก็ย่อมเป็นภัยที่กระทบกระเทือนต่อการบริหารของรัฐ เป็นอุปสรรค ในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของชาติ อยู่ในขอบอำนาจตามคำสั่งของหัวหน้าคณะปฏิวัติ คณะบุคคลดังกล่าว จึงเป็นพนักงานสอบสวนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาถือได้ว่า คดีนี้มีการสอบสวนโดยชอบแล้ว โจทก์มีอำนาจฟ้อง ข้อเท็จจริงก็ยังฟังได้ว่าผู้รับเหมาทั้งสอง ได้ให้เงินแก่จำเลยที่สองทุกครั้ง ที่จ่ายเงินค่าจ้าง ไม่ว่าจะเป็นรายงวด หรือเมื่องานเสร็จลง มีข้อที่จะต้องพิจารณาต่อไปว่าเงินที่หักเอาไว้นั้น จำเลยที่สองเอาไว้เพื่อประโยชน์ของตนคนเดียว หรือเพื่อจำเลยคนอื่นๆด้วย ในทางสอบสวนจำเลยที่สอง ได้ให้การตอนแรก เมื่อถูกสอบในฐานะพยานว่า จำเลยที่หนึ่งเป็นผู้สั่งให้หักเงินไว้ ร้อยละสิบ ของการจ่ายเงินแต่ละงวด จำเลยที่สองจึงหักไว้ตามคำสั่งแล้วนำไปมอบแก่จำเลยที่หนึ่ง เหตุที่ผู้รับเหมายอมให้หักเพราะเกรงว่าจะไม่ได้รับความสะดวกในการทำงานกับเทศบาล เพราะจำเลยที่หนึ่งเป็นประธานกรรมการตรวจการจ้าง ทั้งควบคุมแผนกช่างกับแผนกคลังด้วย เงินที่หักไว้นี้แบ่งกันหลายคน ตั้งแต่นายกเทศมนตรี จำเลยที่หนึ่ง ปลัดเทศบาลและพวก แผนกช่าง ครั้นต่อมาเมื่อจำเลยที่สองถูกสอบสวนในฐานะผู้ต้องหาจำเลยที่สองก็ให้การรับสารภาพ ปรากฏตามคำเบิกความ ของพันเอกอารีพยานโจทก์และจำเลย คำให้การชั้นสอบสวนที่โจทก์ส่งศาล ศาลฎีกาเห็นว่าจำเลยที่สองเป็นสมุห์บัญชี ไม่มีหน้าที่ให้คุณให้โทษ ในด้านการควบคุมงาน และตรวจรับงาน ฉะนั้นลำพังจำเลยที่สองคนเดียว ไม่อยู่ในวิสัยที่จะใช้อำนาจหักเงินเองได้ ถึงจะขอหักเงิน ผู้รับเหมาคงไม่ยอมให้ จึงเชื่อได้ว่าเงินที่หักไว้นี้ จะต้องหักไว้ร้อยละ สิบดังฟ้อง และจะต้องนำไปแบ่งกันในระหว่างจำเลยที่สองกับผู้ที่มีอำนาจในการควบคุม และตรวจรับมอบงาน คือจำเลยที่หนึ่ง ที่สามและที่สี่ดังเช่นที่จำเลยที่สองให้การไว้ตอนถูกสอบสวนในฐานะพยาน เงินที่หักไว้นี้ แม้นว่านายสมบูรณ์ และนายอินทบูรณ์จะเบิกความในชั้นศาลว่า เพื่อช่วยในการใน การเลี้ยงงานสงกรานต์งานวันเด็กหรืองานปีใหม่ ก็เป็นความเข้าใจของตนซึ่งเป็นบุคคลภายนอก จำเลยที่สอง จะเอาเงินไปทำประการใด ผู้รับเหมาทั้งสองย่อมไม่มีทางรู้ถือได้ว่า เป็นการเรียก หรือยอมรับเงินโดยมิชอบ จำเลยที่หนึ่งเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ตรวจการจ้าง จำเลยที่สามและที่สี่เป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ควบคุมงานจ้างของเทศบาลดังนั้น การเรียกและรับเงินดังกล่าวเพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งจึงมีความผิดตามกฎหมาย ที่ศาลล่างทั้งสองได้วินิจฉัยไว้โดยละเอียดแล้วพิพากษาแก้ ให้ยกคำพิพากษาศาลอุทธรณ์เฉพาะจำเลยที่ห้า บังคับตามศาลชั้นต้น กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐสมาชิกสภาจังหวัดหรือสมาชิกสภาเทศบาล เรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ เพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือมิชอบด้วยหน้าที่ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงยี่สิบปีหรือจำคุกตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสน บาทหรือ ประหารชีวิต ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ห้ามมิให้พนักงานอัยการยื่นฟ้องคดีใดต่อศาลโดยมิได้มีการสอบสวนในความผิดนั้นก่อน ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองร้อยสอง ผู้อุทธรณ์มีอำนาจยื่นคำร้องขอถอนอุทธรณ์ต่อศาลชั้นต้น ก่อนส่งสำนวนไปศาลอุทธรณ์ในกรณีเช่นนี้ ศาลชั้นต้นสั่งอนุญาตได้ เมื่อส่งสำนวนไปแล้วให้ยื่นต่อศาลอุทธรณ์หรือต่อศาลชั้นต้นเพื่อส่งไปยังศาลอุทธรณ์เพื่อสั่งทั้งนี้ ต้องก่อนอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ มาตรา สองร้อยสอง วรรคสอง เมื่อถอนไปแล้วถ้าคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งมิได้อุทธรณ์ คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลชั้นต้นย่อมเด็ดขาดเฉพาะผู้ถอน ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งอุทธรณ์ จะเด็ดขาดต่อเมื่อคดีถึงที่สุดโดยไม่มีการแก้คำพิพากษาหรือคำสั่ง ศาลชั้นต้น